บ้านพร้อมสวนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ วันนี้ขอเสนอขายบ้านพร้อมสวนค่ะ พิกัดแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านสร้างใหม่มาบนเนื้อที่ถึง 3 ไร่ 1 งาน เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ ลักษณะที่ดินสวยค่ะ เป็นแปลงสวยหน้ากว้างติดถนน 98 เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงไป 58 เมตร และ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้าง 98 เมตรเช่นกันค่ะ ติดถนนสาธารณะ2ด้าน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวย น้ำประปาไฟฟ้าบ้านเลขที่ครบนะคะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ ลงจากถนนคอนกรีตของหมู่บ้านเนี่ยประมาณ 100 ถึง 150 เมตรเท่านั้นเอง เยื้องๆกันก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ บ้านสร้างใหม่ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ มีโรงจอดรถ
ชุบเมง
ในร่มนะคะ จอดรถได้ 2 คัน
งำ
ภายในพื้นที่นะคะ ปรับพัฒนาเรียบร้อยแล้ว น้ำไม่ท่วมนะคะ มีบ่อบาดาล 1 ลูก มีปั๊มน้ำแท้งน้ำ มีโรงเลี้ยงไก่นะคะ เล้าไก่เล็กๆ อยู่ตรงกลางสวนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามาถึงตรงนี้เย็นนะคะ พบค่ำเลยค่ะ ก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะ 6 โมงกว่าๆ แสงอาจจะดูไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่ามันมืดมากนะคะ แต่ว่าในภายในกล้องเนี่ย ก็ยังมองเห็นชัด บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าเจ้าของป่วยนะคะ ก็ต้องกลับไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้ๆประจำค่ะ เนื้อที่ โดยรอบนะคะ บริเวณโดยรอบเนี่ยจะล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พืชที่ปลูกไว้ ก็มีกล้วยแล้วก็มะม่วงที่เป็นหลัก แล้วก็มีพืชผักสวนครัว นี่คือภายในบ้านนะคะ ภายในบ้านเนี่ยของอาจจะเยอะหน่อยนะคะ อาจจะถ่ายไม่หมดนะคะ ขอจะถ่ายเฉพาะช่วงบนนะคะ ให้เฉพาะบ้านนะคะ เฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ให้ค่ะ อันนี้พาไปดูในครัวก่อนนะคะ ในครัว กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ นี่ในครัว ฝ้าเพดานสูงโปร่งโล่งสบายค่ะ เป็นบ้านสไตล์ loft นะคะ บ้าน modern loft ก็มีห้องน้ำนะคะ นี่ก็เป็นห้องใหญ่นะคะ เป็น master bedroom ค่ะ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัวค่ะ อีกห้องนึงมีเจ้าของพักอยู่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยจะไม่ได้เปิดนะคะ นี่ค่ะ ห้องครัวเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เลยนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็จะมีพื้นที่สวน พื้นที่เหลือปลูกบ้านได้อีกหลายหลังเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แปลงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ 3 ไร่
ห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัวเนาะ
1 งาน พร้อมบ้าน 1,650,000 ราคานี้ ไม่แพงนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะคะ หลังนี้ค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดินทางก็ไม่ไกล ห่างจากหมู่บ้านนะคะ วัดหนองโก วัดหนองสำโรงเนี่ย รัศมี 2-3 กิโลเมตร มีทั้งโรงเรียน ร้านค้าชุมชน วัด สถานีอนามัยต่างๆ ห่างจากปั๊มปตท.หนองยาไซ ประมาณ 7 กิโลเมตร ก็มาจากตลาดหนองหญ้าไซก็ 7 กิโลเมตรเช่นกันค่ะ เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ เรียกว่าเดินทางสะดวกมากๆ ถ้าจากกรุงเทพก็ประมาณ
ห้องหลาม
1 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมบ้านนะคะ นัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เบอร์โทร 091-009-6124 และ 091-013-9988 เบอร์นี้ไม่ได้บินโดรนนะคะ เนื่องจากมืดแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ